ทุกคน เราเจออาจารย์เนี่ยนั่งอยู่บนห้างนะครับ มานั่งเฝ้าสมิง
เจ้ามาทำอะไรกันที่นี่
ผมจะมานั่งห้างนี้แหละ แต่ว่าผมมาเจออาจารย์ก่อนไง
ไม่ได้ ที่นี่มันอันตราย
แล้วผมขึ้นไปห้างไม่ได้เหรออาจารย์
ไม่ได้ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายแก่พวกเอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี ครับผมเนี่ยก็ได้กลับเข้ามาในป่ากับพี่ดานะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ฝากพี่ๆเนี่ยเข้าไปติดตามพี่ดากันด้วยนะครับ จินดา Channel นะครับพี่
ครับผม
นะก็วันนี้เนี่ยพี่ดาจะพาผมไปไหนครับ
วันนี้เนี่ยผมจะพาน้องเบสเนี่ยมานั่งห้างนะก็เป็นห้างที่ผมมากับน้องมอสแล้วมาเจอแบบว่าคนแบบทำอะไรกันไม่รู้นะผมก็เลยจะชวนน้องเบสน่ะมานั่งห้างเป็นเพื่อนด้วยนะครับผม
อืม ก็แบบทำไม่ดีไม่ไม่ร้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่ไม่ไม่สมควรทำในสถานที่แห่งนี้นะครับผม
อืมอืม ก็ในป่าเหรอพี่ดา
ใช่ในป่าเลยเจอกับน้องมอสเต็มๆเลยนะแล้วก็เลยถอยห่างกันออกมานะครับ
ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะลองมานั่งบนห้างเหมือนกันนะครับพี่ๆว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ
ครับผม
ก็วันนั้นที่พี่ดามากับน้องมอสเนี่ย เจอแบบ คล้ายๆซองผัวเมียเลยใช่ไหม
ใช่ใช่คล้ายสองผัวเมียเลยนะแต่เราไม่ได้เข้าไปยุ่ง
หรือว่าเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า
ไม่รู้เป็นภาพลวงตาหรือเปล่าเพราะเป็นป่าตรงนี้แรงอยู่นะ
ใช่ทุกคนครับ ป่าที่นี้เหมือนแบบเป็นป่าแบบ
คล้ายๆดงดิบก็ไม่เชิงนะ
ใช่ทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรง ลำธารนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีน้ำแล้วนะน้ำมันแห้งไปนะครับ นี่เลยนะ อีกอย่างนะพี่ เอฟ ซี ฝนเนี่ยก็ตก
ปอ
ปล่อยๆทั้งวันแล้วนะพี่ดา
ใช่ครับ
ก็เราก็ไปถึงเนี่ยเราจะขึ้นไปนั่งบนห้างเลยดีกว่านะครับ ก็ห้างตรงนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเคยมีประวัติอะไรหรือเปล่านะครับ
ครับ
นะก็ผมเดินทางมาตั้งแต่เช้าละตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ากี่โมง นะครับ แต่ว่ายังไม่เย็นหรอก นะ
เพราะว่าฝนฝนมันตกก็อากาศมันครึมๆนะ
แค่ อืม อากาศมันครึ้มๆนะครับ
ใช่
ก็ยังไม่เย็นนะครับพี่ๆแต่ว่าดูใน กล้องเนี่ยอาจจะมืดหน่อยนะครับผม นะก็โอเคนะครับ ทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางขึ้นไป บนห้างเลยดีกว่าอีกไกลไหมพี่นะ
อีกไม่ค่อยไกลอะเราต้อง
อยู่ข้างหน้านู่นใช่ไหม
ตามใช่ตามลำธารขึ้นไป
ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พี่ดานเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปเลยเดี๋ยวว่าผมไป ไปพี่นะ อันนี้มันใช่ผักหนามไหมอะ
ใช่ใช่ผักหนาม
กินได้ใช่ไหมพี่ดา
กินได้แต่ว่าต้อง
กินได้เนาะ
ช่วงหน้าฝนจะออกเยอะมาก
แต่ว่าตรงนี้มันมีน้อยมาก ทุกคนดูดิ ตรงนี้เนี่ย เมื่อวานที่พี่ดามานี่มีน้ำไหมอะ
ไม่มีเลยแห้งหมดเลย
ใช่เหรอ
น้องเบสใช่แห้งแบบ
แสดงว่าตรงนี้เนี่ย ฝนเนี่ยตกค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะ
ใช่น่าจะตกทั้งคืนแล้วนะ
อืม ป่าที่นี่เหมือนแบบเป็นป่าน่ากลัวมากเลยนะ
แล้วมันมืดมากเลยนะทั้งทั้งที่ ก็ยังไม่เย็นมากนะ
ใช่ เราต้องเดินตาม
ริมห้วยไปใช่ใช่
ลำธารนี้ไปนะ ริมห้วยนะครับพี่ๆ เราจะได้เป็นริมห้วยนะกันเพราะว่าน้ำมันไม่มีแล้วนะครับ มีเขียวเฉีย
ใช่ ไม่ใช่โอเชีย
โอ้ยตัวอะไรกัดวะ นี่ผักหนามเยอะมากเลยนะ
น้ำเยอะ
โหน้ำเริ่มมีแล้วเมื่อวานพี่ดามานี่ไม่มีน้ำเลยใช่ไหม
น้ำน้อยมากบริเวณนี้ที่นี่น้ำเยอะมากเลยตรงนี้
อืม
นะน้องเบส <coughs> มาที่นี่
เกมาเกมาลง หลีทลาลูกเหรอครับนะเด้อแค่ไทยลองละเด้อดีกว่าเฮ้ย
เออฮะ
โอ้ยพี่นาปูปู นี่เจอไหม
โอ้ปูตัวเบลเลย
พี่ดาจับกล้าจับป่ะ
ตายตาย
กล้าจับไหม มันมีสองตัวมั้ง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ป่ะ ไม่ได้ไม่เป็นไรเราจะจับให้ดูไงว่ามันตัวใหญ่ป่ะ
น้ำ เอ้ย ได้อยู่น้องเบส
มันไม่หนีบมือใช่ไหม
ยัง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 
ได้ไหม แต่ผมจะเอ้ยได้ป่ะไม่ได้ไม่ได้ ทุกคน
ไม่ได้แล้วน้องเบส
มันไปนู่นเลยใช่ไหม
กล้ามใหญ่มาก
กล้ามใหญ่มากเลยนะ
ใช่
มันเข้าไปนู่นแล้วใช่ไหมโอ้นั่นอาจจะว่าเจอกล้ามมันไหม
ใช่ใช่ใช่ น้องเบสมาเดี๋ยวพี่ถือกล้องให้
ผมไม่กล้าจับแมว <laughs> เดี๋ยวมันหนีบมือ โอ้แสดงว่าตรงนี้เนี่ย
เป็นแหล่งปูนะ
เป็นแหล่งปูนะ
มีปูเยอะมาก
เมื่อกี้เหมือนจะมีสองตัวนะพี่นะ แต่ว่าเราเจอแค่ตัวเดียวมันอยู่ข้างในนะครับเราจะไม่ยุ่งนะพี่ๆเราจะปล่อยมันนะครับแบบอยู่แบบธรรมชาติไปนะ
แต่ว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์นะเสียงนกอะไรพวกนั้นร้องเยอะมาก
อืม ไป อีกไม่ค่อยไกลใช่ไหม
ไม่ค่อยไกลอ่ะ
อันนี้พี่ดามากี่รอบแล้วห้างตรงนี้
อ๋อครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่มาครั้ง
อ๋อครั้งที่สอง
ใช่มีพี่ที่เขาแนะนำมา
อืม
แต่ที่แนะนำมาเขาไม่บอกทางนะเราต้องเดินทำแล้วก็เจอเจอเองอ่ะ
อ๋อ ขอแค่บอกว่ามีห้างใช่ไหม
เขาจะบอกว่ามีแบบเออ มีลำธารเล็กๆให้เดินตามไปอย่างเงี้ยจะผ่านแหล่งน้ำอย่างเงี้ย แต่เรามาเนี่ยไม่เจอน้ำเลยนะ
อืมอืม แสดงว่าตรงนี้ปูน่าจะเยอะ เนาะ
เยอะมีปูเยอะมาก ป่าแห่งนี้เหมือนไม่ได้ไปแน่นอน โหผิวเนียนมาก
ฮะ
เป็นหิน เนียนมากเลยเหมือนเป็นลูกอะไรสักอย่าง ดูสิ
โอ้ยเหมือนลูกลูกอะไรนะมินิตหรือนิมิตอะ
นิมิต
นิมิตใช่ไหม
ใช่แต่มันยังไม่กลมบล็อกผิวลื่น
โหทุกคน กลมมากเลยนะ
เนียนเลยอะ
โหลูกใหญ่จริงใหญ่มาก
สวยนะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะต้องเดินมองหานะพี่นะ
พี่ก็มาเป็นครั้งที่สองอาจจะจำไม่ค่อยได้บ้าง
อืม พอจะจำได้ไหมหรือว่าเราหลงแล้วเนี่ย
เริ่มจำได้แล้วเด็ก เหมือนเราจะหลงหรือเปล่า
เฮ้ยกระรอกพี่นะ นู่นตัวเบลอเลย
ก็จ
กล้องไม่เจอมันมืด กระรอกตัวใหญ่มาก เจอไหมนู่นนะ อยู่ข้างหน้านู่นนะครับ
อ๋อต้นฝั่งนู้นใช่ไหม
เออ
โอ้ตัวใหญ่จริง
ตัวใหญ่เหมือนกระรอกโดงเลย ตัวยังใหญ่นะนั่นน่ะ
เหมือนเราจะหลงหรือเปล่า
นี่ผมก็มากับพี่ดาครั้งแรกนะครับ
น้องเบส
หืม
เหมือนเรา ที่คุ้นๆนะที่ตรงนี้ ที่ว่าพี่น่าจะเดินเลยห้างมาไกลพอสมควรเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ก็แสดงว่าเราเนี่ยจะต้องกลับไปใช่ไหม
ใช่ต้องถอยกลับไป
ฝนเนี่ยตกปล่อยๆไม่หยุดเลยนะทั้งวันแล้วนะครับ
จำได้แล้ว
เราเลยเลยใช่ไหม
ใช่
ก็แสดงว่าเราจะต้องกลับไปด้านหลัง
ใช่เราต้องถอยขึ้นนี่ถอยน้องเบส
อืมเราต้องขึ้นไปถอยใช่ไหม
ใช่น่าจะใกล้กว่า
ใช่ป่ะพี่ดาหรือว่าเรากลับต้องกลับทางห้วยเปล่า บางทีเราเดินมาเราไม่ได้สังเกตไงเพราะว่า
ใช่ใช่
มันเป็นต่างถิ่นเนาะ เราก็ไม่ได้สังเกตนะทุกคนเพราะว่าห้างเนี่ยมันอยู่บนต้นไม้สูงไหม
ไม่ค่อยสูงมาก
ฮะ เสียงคล้ายๆกับเสียงไก่
เป็น เป็นห้างที่ไม่ค่อยสูงมาก น่าจะเป็นเสียงสัตว์ป่า
เสียงไก่ นั่นได้ยินไหม
เราถอยกลับไปเลย
ไปเดี๋ยวเราจะ ต้องกลับถอยไปนะพี่ๆโอ้ยน้ำเยอะมากตรงนี้ ระวังนะ ไปเดี๋ยวเราจะเดิน ไปเรื่อยๆเลยดีกว่านะครับพี่ๆก็เดี๋ยวเราจะเดิน มองหาด้วยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย เรามาถึงห้างแล้วนะ
เรามาถึง
แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราเจอใครนะพี่นะ นั่งอยู่บนห้างนะครับพี่ๆ
เหมือนทำพิธีอะไรสักอย่างอะ
ผม ใช่เหมือนทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะผมนี่คือแบบ หยิกมากแบบรุงรังมากเลยนะ เหมือนเป็นพวก หมอผีอะพี่นะถือไม้ไว้ระวัง
ป้องกันไว้ดีกว่า
สวัสดีครับ
มาทำอะไรที่นี่
โอ้พี่ดา เสียงเหมือนเด็กเลยอะ
มาทำอะไรที่นี่
แต่ว่าดูแล้วมันจะเป็นพวก อาจารย์เลยนะครับ ผมจะมานั่งห้างครับเดี๋ยวผมจะถ่ายกล้องหลังให้ดูนะพี่
เจ้ามาทำอะไร
ผมจะมานั่งห้างครับ
มาไม่ได้ที่นี่มันอันตราย
แล้ว เจ้าคือใครอ่ะ คุณคือใครอะครับ
อาจารย์จะมาปราบไอ้สมิง
อ๋อ พี่นา
ไอ้สมิงมันไปกิน
อะไรนะ
ก็คือแบบ
คนในหมู่บ้าน
เขาคืออาจารย์
โอ้
น่าจะเป็นอาจารย์อาจารย์น้อยอ่ะ
อาจารย์น้อยใช่ไหม นี่ตอนมา
แต่ว่าเสียงยังเด็กอยู่เลยนะ
ยังเด็กยังเด็กอยู่เลย
แสดงว่าเขาอาจจะ
มี
มีแบบให้แบบพ่อเนี่ยให้มาลองวิชาหรือเปล่า
ใช่ใช่มาฝึกวิชาด้วยตัวเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
เอออาจจะมาฝึกวิชาด้วยตัวเองนะครับ
ใช่ใช่
ทุกคน เราเจออาจารย์เนี่ยนั่งอยู่บนห้างนะครับ มานั่งเฝ้าสมิง
เจ้ามาทำอะไรกันที่นี่
สมิง
ผมจะมานั่งห้างนี้แหละแต่ว่าผมมาเจออาจารย์ก่อนไง
ไม่ได้ที่นี่มันอันตราย
นี่อันตราย
อารมณ์มะม่วงเอเชีย ที่นี่มันอันตรายใช่ไหม
ใช่
แล้ว มาจับสมิงเหรอ
ใช่
มาจับสมิง
ไอ้สมิงเนี่ยมันไปกิน
ก็
ไก่มันไปกินคนในหมู่บ้าน
อ๋อ
สมิงที่นี่มีสมิงจริงๆ
ที่นี่มีสมิงเหรอ
มี
เรามาตามถิ่นก็เจอนะ
ทุกคนเขาบอกว่ามันมีสมิงพวกผีพวกผีปีศาจอะไรพวกเนี้ย พวกผีแปลงกายเป็นคนอะไรอย่างงี้ก็มีนะ
บอกว่าถามว่ามาเนี่ยมาฝึกวิชาใช่ไหม
มีคนหมู่ในหมู่บ้าน มาเดินป่าแล้วเจอไอ้สมิง
แล้ว อืมแล้วนี่อาจารย์มาฝึกวิชาใช่ไหมเนี่ยเลยมาลองของกับไอ้สมิงเนี่ย
ใช่ ท่านพ่อส่งข้ามา
อ๋อ พ่อเขาส่งมาแบบลองวิชาอย่างเงี้ยพี่นะ
เราไม่เคยเจออาจารย์ตัวน้อยอย่างนี้
เออเราไม่เคยเจออาจารย์ตัวน้อยขนาดนี้เลยนะทรงผมนี่คือแบบ ลุงลางมากเลยนะพี่
ขอดูหน้าเขาหน่อยได้ไหม
ๆน่าจะไม่ได้หรอกเพราะว่าพวกเล่นของเนี่ยเขาไม่ให้
เขาไม่เจอหน้าใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วผมจะขอขึ้นไปนั่งห้างด้วยได้ไหม
ไม่ได้ ที่นี่มันอันตรายมาก
เขาไม่ให้ผมเนี่ยขึ้นไปนั่งบนห้างนะครับพี่ๆ
ถาม
เฮ้ย
ออกไปเร็วๆมันจะมีใครมาไม่รู้ มันหลอกล่อแกอยู่ อย่าเข้าไปตรงนั้น
ไม่ใช่ว่าเจอคนมาเรียกเรานี้คือแบบ แล้วผมขึ้นไปห้างไม่ได้เหรออาจารย์
ไม่ได้ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายแก่พวกเอง
เอาไงดีพี่นะ
เราจะซุ่มดูห่างๆจากอาจารย์ไหม เพื่อเราเจอสมิง
เออ ทุกคนเขาต้องกระถาอะไรไม่รู้ พวกผมเนี่ยเป็นคนนะ ที่นี่เนี่ยไก่เยอะมากเลยพี่นะ
เจ้าต้องรีบกลับจนกว่าจะมืด
ได้ยินได้ยินเสียงตะคุบตะคุบมาจากด้านนู้น
อืม
เมื่อกี้
อาจารย์ มันเป็นเสียงอะไรอ่ะไก่ ที่แรกเราได้ยินเสียงฝั่งนู้น
ไม่ใช่เสียงไก่ มันหลอกล่อตัวเอง
โหมันเข้ามาใกล้ๆเลยนะ พี่นะ
รีบกลับไปจนกว่าจะมืด
ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้มืดแล้วด้วยนะครับ
ถ้ามันค่ำแล้วมันจะอันตราย
ก็ แสดงว่าเราต้องกลับก่อนใช่ไหมพี่นะ
ต้องกลับก่อนอันตราย
แล้วผมขอขึ้นไปนั่งบนห้างไม่ได้เหรออาจารย์
ข้ากลัวมันจะเกิดอันตรายแก่พวกเอง
อาจารย์ตัวน้อยนะครับพี่ๆมีย่ำด้วยนะย่ำอยู่ในข้างบนนะ
ใช่ใช่ใช่
เราว่าเรารีบถอยกันเลยดีกว่าพี่นะ
อาจารย์
เดี๋ยวค่อยมานั่งวันอื่นแล้วกันตอนนี้อาจารย์ น่าจะเป็นลูกอาจารย์อะ ฝึกวิชาอยากลองทีกับไอ้สมิงไง
ท่านบอกว่าเราต้องรีบออกก่อนจะมืดนะ
ใช่ตอนนี้เนี่ยก็เย็นแล้วด้วยนะครับ เราขอขึ้นไปนั่งบนห้างก็ไม่ได้นะพี่นะ
เหมือนเขากำลังฝึกสมาธิด้วยเราเข้าไปกวนเขาเปล่า
เออ
เดี๋ยวจัดการสมิงไม่สำเร็จ
ได้ไหม ไป แปลกมากเลยนะพี่นะ ทำไมเราขอขึ้นไปห้างเขาไม่ให้ไปนั่งด้วยอะ เอาจริงทุกคนแปลกมาก
ไม่ไม่พี่ว่าเขากำลังฝึกสมาธิแล้วก็ กลัวแบบเราไปรบกวนอะไรพวกเนี้ย
อืม
เขาก็เลยไม่ให้เราไปนั่งเราให้เรารีบกลับบ้านกันก่อน
เอ้แต่ว่าเสียงเนี่ยยังเด็กอยู่นะพี่นะ
ใช่ใช่
เสียงเหมือนเด็กเลยอะ
เด็กมาก ไม่หรอกคนที่อาศัยอยู่ในป่าเรื่องของ เขาจะสอนตั้งแต่เด็ก
เมื่อกี้นะเราจะขอเปิดดูนะเขาไม่ให้ดูหรอก
ใช่ใช่
เพราะว่าแค่นั้นเขาก็ไม่ แค่เราขอขึ้นไปนั่งบนห้างเนี่ย เขายังไม่อนุญาตเลยอะนะครับ
ใช่ใช่
ก็พี่ลองคิดดู อุ้ยถ้าเราจะขอเปิดดูหน้าเนี่ยผมว่านี่ คงไม่ได้แน่นอน นะครับ โหพี่ดานั่งก่อน นั่งคุยกันก่อนดีกว่า นั่งคุยกันก่อนนี้เชียวละ
แล้วเอ็งคิด จะมาอีกไหมเอ็งคิดว่าจะมาอีกไหม
น่าจะไม่มาเลยเพราะว่าเราเข้ามาเนี่ยก็ ไกลมากๆนะพี่นะ
ใช่
แล้วก็ไม่รู้ว่า ไก่นี่คือ
ไก่ตัวนี้มันมาทางนี้แล้วนี่
เออที่แรกมันร้องฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่อาจารย์บอกว่า มันกำลังจะหลอกล่อเรา
มันดังฝั่งนี้แล้วนะทุกคน อาจจะเป็นพวกสิ่งลี้ลับอย่างเงี้ย เพราะมันแปลงกายเป็นสัตว์ป่าหรือว่าเป็น ตัวอะไรก็ได้นะครับพี่พี่ ได้ไหม
แล้วก่อนที่เราจะได้ยินเสียงไก่มาฝั่งเนี้ย เอ็งได้ยินเสียงตะครุบไหม
ใช่ผมได้ยินเสียงตะคุบตะคุบ
เหมือนกำลังกินอะไรสักอย่างอะ
ใคร ไม่รู้ว่า มันหลอกล่อเราหรือเปล่าแต่ว่าเราจะไม่เข้าไปหามันนะครับพี่
ใช่ใช่
มันอาจจะหลอกล่อเราก็ได้นะ
ใช่ใช่ ก็อาจจะแปลงเป็นคนรู้จักเราได้
อืมน่ากลัวนะแบบเนี้ย
ไม่คิดว่าจะมีสมิงอยู่ในป่าแห่งนี้ด้วยนะ
ใช่ทุกคน
พอเรามาต่างถิ่นกันเลยอะ
ไม่รู้ว่าอาจารย์คนนั้นนะผมแปลกมาก ถ้าเป็นแบบไอ้เนี่ยเขาจะให้เราขึ้นไปนั่งด้วยแต่ว่าอันนี้แปลกมากไม่ให้เราขึ้นไปนั่ง
ใช่ใช่ ใช่
ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ แปลกจริงนะพี่นะ
แปลกแปลกมากปกติถ้าเขา เราเจออะไรที่อันตรายเนี่ยเขาก็อาจจะมาเรียกเรานั่งด้วย
ขนาดได้ยินเสียงตุคุมตุคุมเขาไม่ยอมให้เราขึ้นไปเลยอะ
ใช่ไล่เรากลับอย่างเดียวเลย
อืมแต่ว่าเสียงยังเด็กอยู่เลยนะ
ยังเด็กยังเด็ก
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เป็นเด็กหรือเปล่าแต่ว่าเสียงเขาเนี่ยเป็นเด็กแต่ว่าเขาไม่กลัวอะไรเลยนะ
เขาไม่กลัวอะไรเลย
น่าจะมีวิชาในตัว
ใช่ก่อนที่เราจะกลับเนี่ยเขาเหมือนท่องคาถาอะไรสักอย่างอะตอนที่เราได้ยินเสียงตะคุ่มตะคุ่มอะนะ
อืม ใช่ เราน่าแต่ว่าเราเดินไปแต่เราไม่เจอห้างเลยนะเอาจริงเหมือนเราจะเดินผ่านนะพี่นะ
ใช่ เหมือนเราเดินผ่านไปแวบเลยน้องน้องเบส
แต่ว่าเราแบบ ไม่เจอจริงๆนะ
ใช่
ก็เป็นเราวนกลับมาเราเจอเฉยเลยอะ
แล้วเจอ
เหมือนมีอะไรบังตาเรา
ใช่ใช่
ก็โอเคนะครับพี่ๆไปพี่นะเดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับกันเลยดีกว่าเพราะว่าฝนเนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับพี่ เอฟ ซี ก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็หนึ่งกำลังใจนะครับพี่ๆ ไปเดี๋ยวเรารีบ ออกจากที่นี่เลย ตอนนี้เนี่ยเสียงไก่ป่าเนี่ยมันเงียบลงไปละ อันตรายมากนะพี่นะ ไป ไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับเลยเพราะว่าฝนเนี่ยเริ่ม ตกแบบปล่อยๆแล้วกลัวว่ามันจะตกแรงกว่านี้นะครับ